กูก็สวยอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง โอ๊ก โอ๊ก ชาแนล นะครับเนาะ มื้อนี้ได้มางานวันเกิดน้องเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังสิเป่าเค้ก
น้องไก่ผู้หายสะบ่ว่าง
อ่า น้องไก่โจนครับเพิ่นชื่อน้องไก่โจน
น้องไก่โจรผู้หายสะบ่ว่าง
ถ้ามีโอกาสติดตามผลงานของเพิ่นกะเดี๋ยวสิได้เห็นนำกันอยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับเนาะ อ่าต่อต่อไปนี้เพิ่นสิเป็นมีเป่าเค้กนะครับ ผมมีอีกอยู่งานหนึ่งครับสิไปอีกคือคืองานวันเกิดคือกันเป็นเป็นบาร์ครับแต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปได้หรือเปล่า อ่ะตอนนี้ก็เอาตรงนี้ก่อนเนาะครับเนาะค่อยไปตัดต่อสักกันนะครับเนาะอ้าวเริ่มต้นเลยครับ
Happy birthday
Day to you
to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to you สวัสดีจ้า
Happy birthday to you.
เอาเจ้าของวันเกิดก็เว้าหยังนะครับ
อธิษฐาน ขอบคุณ
เอ่อขอบคุณหลายด้วยจ้าเด้อที่ว่าอันอันไอ ไอยังก่อ
ไอไอไอเอา
โอก
ไอออกไอโอ๊กไอโอ๊ก
ค่อยเสีย ไอ
ที่มางานอ่าของอันอันน้องไก่มื้อนี้
นาง นางไก่โจรมึงกระตบมึงพูดให้มันสุดสิไก่
อันผู้หายอันว่าภาษาอัน
น้องน้องไก่โจ้นนะครับน้องไก่โจ้น
ผู้หายใส่บ่ว่างจ้า
อืมสวยค่ะสวยสวย
เบย
ขอบคุณหลายด้วยจ้าอ้ายเด้อ
ขอบคุณพี่หน่อยคนสวยันะ
คร บ
อันอันอันนี้แม่งไก่เบียร์จ้า
กลางเว้นเลยเจ้าเอ๋ย
เปา Happy birthday
Birthday to
เอ to
to
you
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 ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะน้องไก่คนสวย
ร่ำร่ำรวยๆเด้อ
รักนะคะรักมากจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บค่ะ
โอเคเปิดไฟ
เอาเปิดไฟก่อนค่ะเดี๋ยว
ประกาศหอมหน่อยแกกูอยากโควิด
เอาคือว่าให้กันยังซัน
เราหยอกกันซื้อ
ผสมตีหัว
ครับ อ่าต่อไปก็สิไปอีกงานนึงนะครับเนาะเราเข้าเข้าคอยมาเบิ่งพร้อมกันเนาะครับเนาะ
ขอให้ติดตามอ่างานไอ้ของไอ้ของไอ้ YouTube อ่าของไอ้
ไอ
ของไอ้ห่างไอ้แพง
โอ๊กโอ๊ก Channel
โอ๊ก Channel นะคะ และดีค่ะ อันน้องไก่ผู้หายเตอบ้างรับประกันค่ะ
ขอบคุณครับ
สวยได้รวยเวอร์ค่ะ สวยรวยใครจะกินเค้กดิตะกี้มึงกูไม่
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
กินหรอกกูไม่
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องครับตอนนี้กะเพิ่นเป่าเค้กเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแต่ ข้าเจ้ากะ ยังสนุกสนานกันต่อนะครับเนาะต่อแต่ว่าตอนนี้ผมคือ สิขอตัวกลับแล้วครับเพราะว่า อ่า มีอีกของหนึ่งข้าเจ้ากะยังถ่าอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อโอ๊กโอ๊ก Channel แล้วก็ ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับเด้ออันนี้เป็น อ่างานวันเกิดสนุกสนานเนาะครับเนาะ โอ๊กโอ๊ก Channel ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ